ผู้ใหญ่บ้านอยู่บ่วะ แก้วพร้อม มีดก็พร้อม อืม บักม่วงซะมาดกแท้ บักม่วงมหาสนุกแหม อื้อหือ ปาด โอ้โอ้ กินจักหน่อยแหน่เด้อ บักม่วงฟาดโกบ่นี่ อืม บักม่วงคือแซ่บแท้วะ บักม่วงบุญมาฟาดโกเด้นี่
เออ ฟาดกูหันละ
มาเด้อพ่อผู้ใหญ่กินบักม่วงนำกันจ้า
เนาะ กินจังไดบาดนี่ หมักม่วงเฮาเด้นี่
เอา มันสิเป็นอีหยังพ่อ
บ่เป็นได้เอาตัวตามนู่น เห็นป้ายบ่หั่น
พื้นที่ส่วนบุคคลห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
นั่น พื้นที่ส่วนบุคคล พื้นที่ของพ่อได้นี่ ตัวมากิน ตัวก็ต้องขออนุญาตพ่อที่ล่ะ
มันก็แม่นอยู่ แต่ว่า บักม่วง มันอยู่ในพื้นที่แม่นบ่
แม่น
แต่หนูบ่ได้เข้าไปข้างในเด้ล่ะ
เอา มันคือเก่าหั่นละ มันเป็นพื้นที่ของพ่อ พ่อเป็นคนปลูก มันก็ต้องเป็นของพ่อตัว
มันก็แม่นอยู่ พ่อปลูกอยู่ข้างในแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าบักม่วงมันยื่นออกมาข้างนอก
เออ
มันต้องเป็นบักม่วงสาธารณะ
เอ้ย มักม่วงสาธารณะ
จ้า
โว้ยหามึงเอ้ยเนาะ เอาท่าน กินท่านกินรถกินรถ
มาพ่อผู้ใหญ่สิไปไส
สิไปหอกระจายข่าว
พ่อสิไปหอกระจายข่าวเฮ็ดหยัง
ไปเอิ้นคนมากินมักม่วงสาธารณะ เฮ้ย อยากกินกินรถ แต่แต่ว่ารถ
ผู้เดียวก็ได้วะ ไปเอิ้นคนอื่นมากินจังใด เขาก็สิมาญาดเฮากินตัว